เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ตามโครงการก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสเฉลิมพระเกียรติ ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในการมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ตามโครงการสร้างที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้พิการผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่นางสอนสำเภาลอยณบ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลชอนสมบูรณ์ อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี โดยมีนางสุวจีสิริปัญโยนายกนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายวันลบสนแก้วนายอำเภอหนองม่วง คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธี โดยเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีได้จัดทำโครงการสร้างที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้พิการผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดลพบุรีและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ยากไร้ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นที่ได้รับความเดือดร้อนในด้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรีจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด อำเภอ อำเภอละหนึ่งหลังหลังละ หนึ่งแสน บาท โดยได้รับความร่วมมือจากอำเภอองค์การบริหารส่วนตำบลชอนสมบูรณ์ผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาร่วมแรงร่วมใจในการก่อสร้างบ้านจนแล้วเสร็จสมบูรณ์นอกจากนี้เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรียังได้สนับสนุนที่นอนผ้าห่มเครื่องอุปโภคบริโภคในการยกระดับผู้ยากไร้ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป